ไปด้านหลังครับผม
คนไหน แถวไหน
นี่เลยครับ
คนไหนที่เสียอาการเมื่อกี้ครับ เดินเข้าแถวนี้ว่าไงครับ
ไม่ไหวทุกราย
นั่งคนเดียวเหรอครับ ไม่มีคนนั่งข้างเหรอครับ
จะไปนั่งด้วยเหรอครับ
โอ้ถ้ามีเวลาเดี๋ยวไปนั่งด้วยนะ ขอบคุณนะจ๊ะ
หนึ่งคำถามครับ ถามกับปอน ลืมหมดเลย
ไม่มีอะไรจะขอจ้องหน้านานๆได้ไหมคะ
อันนี้คำถามเหรอครับ และได้ด้วย
ว่ามา
จ้องหน้าแล้วถามหนึ่งคำถามครับ จัดไป เอาของเขาจ้องเอง
ผู้โชคดี ผู้โชคดี กรุณาขยับเข้าไปใกล้ๆปอนด์นราวิทย์ค่ะ ขยับไปสิคะ
เฮ้ยมาร้องไห้ทำไมอ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึง เราถามคำถามก่อน เดี๋ยวข้ามคน
อยากถามบอลว่าปีนี้มีแผนแบบอยากทำอะไรไหมแบบมีโอกาสที่จะแบบออกเพลงเดี่ยวไหม
อ๋อ ออกเพลงเดี่ยวใช่ไหมครับ จริงๆเราก็คือถามว่าในใจอยากทำไหมก็บอกว่าอยากมี แต่ว่าตอนนี้เราก็ค่อยๆไต่เดินทางไปเรื่อยๆ ก็เดี๋ยวเดินทางกับโปรเจกต์ Jasper ไปก่อน ก็ทุกอย่างก็อยู่ในกระบวนการของมันแหละ แต่ถามว่าถ้าอยากมีไหมก็อยากมีแรปแบบ Mark เอ็น ซี ที ที่เขาแรปกับ Yeah you know จะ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 อะไรอย่างเงี้ยใช่ครับ
ขอให้ประสบความสำเร็จนะคะแล้วก็มีความสุขมากๆในวันเกิดปีนี้แล้วก็ปีต่อๆไป
ครับ ขอบคุณนะครับ ชื่ออะไรครับ
เวล่าค่ะ
อะไรนะครับ
ล่า
ลา
ไป
เอายินดีที่ได้รู้จักครับ
ขอเสียงปรบมือให้
หล่อมากเลย
แล้วเราอะร้องไห้ทำไมอ่ะ
คุณล่าด้วยครับ
ทำไมเป็นอะไร
อ๋อ
โอ้ยทำไงดีร้องไห้แม่ดูสิ มีคนร้องไห้เพราะความหล่อปอนด้วยครับ
<laughs>
เราแจกกระซิบด้วยสิ มีคนร้องไห้เพราะความหล่อของปอนด์ด้วยอ่ะครับผมก็ไม่ไม่ไม่ต้องร้องไห้นะก็
แฮชแท็ก แฮชแท็กร้องไห้เพราะความหล่อของปอน นี่แฮชแท็กงานในวันนี้นะ จัดเลย
ไม่ต้องร้องไห้ไม่ต้องร้องไห้ เดี๋ยวเรามาเจอกันบ่อยๆ โอเค ตั้งใจทำงานนะจ๊ะ ตั้งใจเรียนด้วย เรียนอยู่ใช่ไหม ไม่ต้องร้องไห้แล้วไม่ต้องร้องไห้แล้ว
ปอน ปอน
อ่ะ
ปอน
Oh, you from Myanmar? I'm sorry. Myanmar, yes, I know. Don't cry, okay? I love you too. I know how you feel. Don't cry, okay?
ปอนครับแม่เรียกแล้ว
Fighting. ใครเรียกนะ
แม่
แม่แท้ๆเหรอ
ปอน
ว่าไงแม่
เขาร้องไห้เพราะความหล่อ
โอ้ย มันเผยหมด
จูบหลอกให้พูดนะจูบหลอกให้พูด
จุ๊บ